สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรถกระบะกันนะคะ กับ Isuzu All-New นะคะ ปี 2014 เครื่อง 2.5Z นะคะ เรามาดูรอบๆกันนะคะ เรามาดูภายในกันต่อนะคะ ภายในสะอาดมากนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานรักษานะคะ เบาะหลังนะคะ ไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยนะคะ มีก็ส่วนน้อยนะคะ เรามาดูไมล์นะคะ ไมล์คันนี้ 83,000 โลนะคะ ริ้วรอยการใช้งานน้อยนะคะ ใครสนใจเข้ามาดูมาทดลองขับได้เลยนะคะ คันนี้ปี 2014 นะคะ All New 2.5Z นะคะ ราคา 459,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,400 เท่านั้นเอง ผ่อนยาวถึง 84 งวดเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมมีประกันชั้น1แถมให้ด้วยนะคะ เราได้ประกันชั้น1ไปใช้ฟรีๆด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีประกันภัยจากแบงค์นะคะ ให้เป็นป2นะคะ ฟรีจากทางร้านนะคะ เท่ากับว่าลูกค้าจะมีประกัน2ตัวใช้นะคะ มาดูรอบๆนะคะ แม็กใหม่ป้ายแดงนะคะ ยางปีใหม่ ภายใน ใหม่สะอาดนะคะริ้วรอยการใช้งานน้อยนะคะ ใครมองหาอยู่เข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลย มาดูห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ พร้อมตั้งจอดเลยนะคะคันนี้ น็อตนะคะน็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ แล้วก็เพจเดิมด้วยนะคะ รับประกันแบตเตอรี่ 3 เดือนนะคะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ก่อนส่งมอบนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้นะคะ เรามีรับประกันหลังการขาย 90 วันให้กับแฟนเพจของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ เพราะว่านอกจากจะมีประกันตัวรถแล้ว มีประกันชีวิตให้แล้วนะคะ แล้วก็มีรับประกันหลังการขาย 90 วันให้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแบงก์ก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีให้กับ ลูกค้าด้วยนะคะ ได้รถสวยๆไปใช้นะคะคุ้มมากๆเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ผ่อนสบายๆ 84 งวดนะคะสำหรับวันนี้น้องมดต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ